สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า อีสานกินแซ่บมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้วันคริสต์มาสนะจ้าพี่น้องจ้าได้เมนูปาร์ตี้คริสต์มาสนะจ้าพี่น้องจ้า เป็นไดแซ่บๆยั่วๆนำกันเลยจ้าพี่น้อง ตำซั่วโกลาบีใส่กุ้งหมึกนะจ้าพี่น้องจ้ามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้วันคริสต์มาสกะ Merry Christmas นะจ๊ะพี่น้องจ้าแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะจ๊ะพี่น้องจ้าพร้อมๆกันไปเลยนะจ๊ะล่วงหน้าไปเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ต้องการในสิ่งที่คิดที่หวังไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋ามีความสุขหลายๆ สุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ่เอาหลายยายห่างจ้ะพี่น้อง กินอย่างเดียวจ้ะพี่น้องมามากินนำกันจ้ะพี่น้องจ๋าผักแกมกะซิมี กะหล่ำนะจ๊ะพี่น้องกะต้นหอมผักบ่มีนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากะสิอ่า ปิดโหลบของเราเหมือนเดิมครึ่งหนึ่งนะจ๊ะที่เหลือจาก <laughs> คลิปที่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าผักเพิกกะหายากนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไป ไอ้ มื้อนี้เป็นมื้อ กินอยู่บ้านนะจ๊ะเป็นครอบครัวมื้อวานนี่เป็นวันฉลองครอบครัวนะจ๊ะกินน้ำข้าวกินน้ำนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แมวก็เลยมาเฮ็ดเมนูปาร์ตี้ของเรานะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกันพี่น้องจ๋าซิมจวดกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้สิเป็นตำซั่วนะจ๊ะ พุ่นเดพุ่นเดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋าเผ็ดเผ็ดแซ่บๆยั่วๆจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าตำซั่ว หมึกใส่อั่น ตำซั่วโกลาบีนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ่มีบักฮุ่งนะจ๊ะ ใส่โกลาบี แทนแล้วก็ใส่หมึก กับกุ้งนะจ๊ะมื้อนี้งดของคาวก่อนนะจ๊ะลวกกินกุ้งก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มามาโอ้ยน้ำลายแตกแต่คนซื่อๆกับน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง เสียงเด็กน้อยอยู่ข้างๆแน่เด้อพี่น้อง สาวมาอยู่นำ บอกให้นั่งเบาๆเอา มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวดๆ อืม แซ่บ ใส่มือกับเกรงใจอัน ความ แซ่บเนาะจ้ะสิได้อยู่กับลูก กุ้งสดจ้ะ บ่แม่นบ่คือปลาหมึกกับปลาหมึก เส้นกันเหนียวๆนุ่มๆจ้ะพี่น้องเส้นขนมจีนบ้านเฮาเส้นข้าวปุ้น ผักแกล้ม อืม ขอใส่ส้อมพี่น้อง กุ้งเด้งๆเลยพี่น้องอันนี้ อย่าไปลวกโดนเด้อพี่น้องจ้า อย่าไปลวกโดนกุ้ง ลวกให้มันแบบ เหลือดิบดิบนิดนึงนะจ๊ะกรอบ อืมกรอบค่ะ แมวตำบ่เผ็ดแบบให้ลูกชายข้างล่าง เพราะ นั่งมานั่งอยากกินน้ำ ที่กับข้าวกินกันก็ครอบครัวนะจ๊ะ แต่นั่ง อยากกินน้ำตำกุ้งไปนะ เล็กน้อยก็มัก แมวก็เลยเฮ็ดของกับของนำก็เลยขึ้นมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อ อืม อืม มา สับสับอืม อืม บ้านเฮาเนาะพี่น้อง เมนูนี้ต้องมีเลยอะ ปีใหม่ ตำซั่วจ้ะพี่น้องปีใหม่ รอบดึก ว้ายได้ที่แล้วเพิ่นก็ หิวข้าวแล้วพี่น้องนี่เมนูเด็ดเลยจ้ะพี่น้อง รอบดึกก็ตำซั่วเข้ามาตำบักหุ่งเข้ามาก็จวดเนื้อย่างเนาะพี่น้องเออ อืม อื มาจ้ะมา อืม มาเด้อจ้ามาเด้อมากินนำกัน มาฉลองปีใหม่กับเมนูตำซั่วนำกันเนาะจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆบ่มีไอ้บักฮุ่งเฮาก็ใส่หัวโกลาบีเนี่ยเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาฉลองนำกันจ้า อืม พริก เคี่ยวก่อน อืม อืม ซูซ่า อืมเด้งๆครับพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อ อืม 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 แซ่บจ้ะพี่น้อง ความเผ็ดความแซ่บหยุดบ่อยู่ ขี้มูกกะไหล เผ็ดปากบานเลยพี่น้องเอ้ย มาสวดสวดนำกัน อืม อิ่มละจ้า อิ่มละจ้าพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดปากบานเลยจ้าพี่น้องจ้าแซ่บคัก <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่เนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวนะจ้าพี่น้องจ้า หูยแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดจ้าพี่น้องจ้าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า จังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า